สวัสดีครับทุกคนฮะวันนี้เป็นวันแรกนะที่ร้านพวกเอ่อตัดผมตัดอะไรเปิดนะ ก็เลยจะมาตัดผมนะดูร้านแรกคนเยอะป่ะฮะ ร้านนี้คนเยอะป่ะ อ่ามีคนตัดอยู่นะ มีคนตัดอยู่แต่ไปดูอีกร้านหนึ่งแล้วกันนะ เพราะว่า ร้านวันนี้คนต้องเยอะแน่เลยฮะเพราะว่า แต่ละคนเมื่อกี้เดินผ่านอีกร้านหนึ่งแล้วนะเขาปิดอยู่นะแต่ไม่ปิดคนตัดอยู่ นี่นะครับเดี๋ยวมาดูอีกร้านหนึ่งร้านตรงนี้นะ ว่ายังเปิดอยู่หรือเปล่า เปิดอยู่แล้วผู้ชายตัดเข้าไปดูเลย
Many hours later.
วู้เป็นไงครับทุกคนทรงผมใหม่เป็นไงครับ หล่อขึ้นไหมฮะหรือว่าแก่ขึ้นนะฮะครับผมก็อย่างที่บอกในคลิปตอนแรกนะฮะคือวันนี้ก็เป็นวันแรกนะฮะที่ทุกอย่างเปิดนะฮะอย่างเช่นร้านตัดผมร้านล้างรถล้างอะไรเนี่ยฮะ ทุกคนก็เลยแบบว่าดีใจนะฮะที่ได้ออกมาเหมือนที่เออเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนทุกอย่างจะกลับเป็นเหมือนเดิมแล้วเนี่ยฮะแต่ก็คิวยาวมากครับวันนี้ผมรอที่ตัดผมนะประมาณชั่วโมงครึ่งนะฮะกว่าที่จะได้ตัดผมนะ ก็ออกมาก็ดูดีแต่แต่ต้องไม่ย้อมผมสีนะเพราะว่างอกๆหน่อยนะ นี่แหละครับทุกคนในอังกฤษก็ดีใจกันนะครับนี่แหละว่า โอ้ทุกอย่างจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมนะฮะหวังว่าทุกอย่างจะกลับเป็นเหมือนเดิมแล้วก็ทุกอย่างจะดีขึ้นนะฮะแต่ก็เป็นวันแรกนะครับสิบสอง เมษายนนะฮะก็เหมือนวันปีใหม่ของเมืองไทยด้วยนะก็หวังว่าขอให้คนมีความสุขนะฮะแล้วก็ถือโอกาสด้วยนะฮะวันนี้ก็ได้ไปเอาจดหมายนะฮะเพราะว่าจดหมายอีกบ้านหนึ่งนะฮะเออส่งมาอีกบ้านหนึ่งแต่เขาไม่รู้ว่าเป็นของใครก็เลยแกะออกไปก่อนนะฮะ ก็เลยเนี่ยนะครับจะมาอัปเดตทุกคนแค่นั้นนะครับว่าวันนี้เป็นวันแรกนะครับของอังกฤษที่เขาเปิดร้านตัดผมนะฮะแล้วก็ล้างล้างรถล้างอะไรเนี่ยฮะ ร้านอาหารร้านค้าอะไรนะเปิดนะแต่นั่งนอกร้านนะฮะนั่งในร้านไม่ได้นะฮะเนี่ยนะครับทุกคนก็จะมาอัปเดตแค่นี้นะครับทุกคนครับ ยังไงนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับถ้าใครยังไม่เป็นเพื่อนกันนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ